พาทุกๆท่านนะครับ มาชมที่จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ เพื่อเป็นที่ระลึกเคลื่อนเตือนใจ นำไปบูชานะครับ เพื่อระลึกถึงองค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราครับ ผมขอรบกวนสอบถามหลวงพ่อครับ เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ ถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
กราบไหว้เนื่องจาก องค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยเป็นพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นจนกระทั่งทุกวันนี้
ครับ
และเรา จะสอบถามได้ตามคนเฒ่าคนแก่ ที่อยู่มานานๆหรือแม้จะปัจจุบัน จะเมื่อนำหลวงพ่อโบสถ์น้อยไปบูชาแล้วจะได้ รับอานิสงส์ ที่หนึ่งคือมีความเมตตา
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ทำมาหากินคล่อง
ครับ
นะนี่เป็นสิ่งที่ ความแคล้วคลาดที่เกิดขึ้นจากภัยสงครามก็เลยทำให้พระพุทธรูปขององค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยนั้นเกิดความศักดิ์สิทธิ์
อืม
มาโดยตลอด และก็ทุกๆวันก็จะมี ญาติโยมมาบูชาสักการะองค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยมาปิดทองบ้าง นะแล้วก็มาไหว้องค์หลวงพ่อโบสถ์น้อยมาทำบุญที่วัดเนี่ยเป็นประจำโดยเฉพาะวันพระวันอาทิตย์
อืม
นะหรือวันซึ่งใกล้ๆสิ้นเดือนเนี่ยก็จะมีญาติโยมมา บูชามาก
ครับ
นะ
ผมเห็นไข่ต้มเยอะเลยครับ
ก็หลวงพ่อจะชอบไข่ต้มคือญาติโยมก็จะมา บอกกล่าวว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ทำอะไรแล้วสำเร็จแล้วก็ จะนำไข่ต้มมาถวายบางคนก็เก้าสิบเก้าฟองบ้างบางคนก็
อืม
ร้อยฟองบ้างบางคนก็ สามพัน ฟองบ้าง ห้าพันฟองบ้างนะ
โอ้โห โอ้
มีมากมาย
ครับ
ซึ่ง ก็เมื่อ ญาติโยมหรือสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาบอกกล่าวขอพรจากหลวงพ่อแล้วไปทำสิ่งที่เขาบอกไว้ ได้สำเร็จเขาก็กลับมาถวาย
ครับ
นะ มันหรือที่จะพี่เรียกรวมๆก็เหมือนแก้บนนะ
ครับ
เหมือนมาบอกกล่าวหลวงพ่อไว้นะ ว่าถ้าลูกทำอันนี้สำเร็จแล้วก็จะนำไข่ต้มมาถวายเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็บางทีญาติโยมเขา เอาไข่ต้มมา สองพัน สามพัน เหลือก็จะเขาก็ไม่ไปก็จะให้กับวัดไว้เราก็จะเอาหลวงพ่อเองนี่แหละก็จะเอาไปแจกเด็กนักเรียน
ครับ ครับ
ซึ่ง อยู่ตามต่างจังหวัดเอาไป
อืม
ให้เขา ต้มพะโล้มั่งอะไรมั่งแจกเด็กนักเรียนทำทานต่อไป
ครับ
บางทีก็ไปให้เด็กที่โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
เนี่ยมันก็ แล้วก็หลังจากสร้างวัตถุมงคลก็ของเราได้สร้างมาทั้งหมดสองรุ่นด้วยกันนะตั้งในช่วงระยะที่อาตมามาเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดนี่ก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะที่สร้าง
ครับ
เนี่ยที่ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะ
ครับ ที่สอบถามดูนี่ราคาไม่ขยับเลยครับ
ก็ ราคาเราไม่ได้ขึ้น
ครับ
คือเราจะเอาปกติเหมือนเดิม
ครับ
แต่ที่อื่นก็อาจจะขึ้นกันนะของเราพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดก็บอกว่า
ใช่
ให้คงราคาเดิมไว้นี่แหละเราก็ไม่ต้องมาก
ครับ
เพราะว่าบางคนญาติโยมบางทีที่เขาไม่ค่อยมีสตางค์เขาจะได้มาบูชาหลวงพ่อไปไว้สักการะไว้ เพราะว่า หลวงพ่อเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ใครมาขออะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะได้นะ
ครับ
อืม ก็ก็จะมีเยอะมากนะ